ไป นี่แหละ
เมื่อวานไปซื้ออยากกินไปซื้อไอ้
ไหลแล่ปลา
เห็นร้านได้ไงครับพี่
ขนาดนี้
อะไรนะครับ
เห็นร้านได้ไงครับ
ขับรถผ่านครับ
พี่อยู่แถวสอนอนี่เหรอพื้นที่นี่เหรอครับ
ไม่เท่าไหร่ที่คนเล่นไม่เป็นก็ทำได้ถ้าเราทำกินเองไม่ได้เอาเปรียบแต่ว่า
ครับ ขับรถผ่าน
สำคัญตรงที่มีดไม่คมนี่แหละ
นั่นแหละ
ฝากร้านด้วยครับพี่
มันทำให้เนื้อปลาเละ
ครับ
เช็คอินด้วยนะได้แล้วครับ
ไอ้อะไรไม่อะไรเลยน้ำจิ้ม
อ๋อมีปักหมุดไว้ครับ
ต้องใช้
ปักหมุดไว้แล้วครับ
มะนาว
ชื่อร้านเลยครับ
แฟริมหนนพี่
ไง
นี่เลย
แฟริมถนนแฟริมหนน
ครับผม
ถนนสาย1
ผมเอามอไซค์ไป ทำโต๊ะแบบนี้ นั่น
แฟริมหนน
ขายยังไง
อันนี้ สาย1ครับพุทธมณฑลสาย1
ขายยัง
เออมาถ่ายนี่หน่อยถ่ายเมนู
เปิด
เฮ้ยลองไปกินนี่ยัง
เขาหน่อยมา เดี๋ยวนั่งให้มาอันนี้นั่งได้ไหมครับเนี่ย
แซลมอนที่
นั่งได้เลยครับเชิญพี่รับน้ำหนัก150เลยครับ
ที่พัทยา
นั่งได้ครับ
นี่
After ยำ
ก็ยำเป็นสาขากรุงเทพยำเคยไป
ต้องไปกางเต็นท์เลยเก้าอี้
อร่อยไหม
น้ำยำเขาโอเคนะแต่ติดหวานนิดนึง
เฮ้ยต้องพัทยานะ แต่ไม่รู้ว่า
แต่ บางสาขามันก็ไม่เหมือนกันไง
โดนเลยนะสาไอ้สาขา
อาตยำผมเคยกินตรงเป็นท่านเนี่ย
พี่ทานหวานกันไหมครับน้ำผึ้ง
มีเหรอ
นี่
หวานน้อยนะครับ
หวานน้อยทั้งสองท่านเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มันไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
เขาบอกไม่มีนะเขามี ไม่ใช่เขาบอกว่ามีแค่พัทยากับ
รถเหมือนทำขายนานแล้วเหรอครับ
ระยอง
ผมสายแคมป์ครับแล้วก็ไปแคมป์มาก่อนแล้วก็เพื่อนเพื่อนบอกว่าทำไมไม่ขายกาแฟกัน
แสดงว่าคนละร้าน แสดงว่าคนละร้าน เพราะว่า
อ๋อก็เลยมา
ตรงนี้ผมบอก
ต่อยอดขายของเลย
ใช่พี่
ปลา
เพราะว่าเห็นมีไม้มีอะไรทำเป็นเซตไว้
ปลา
ใช่
เลย
เดียวกัน
แล้วลูกๆก็นอนนี่ได้ครับผมก็นอนปูทับมาข้างนอกกับภรรยา
ที่เขา
ลูกๆสองคนก็นอนข้างบนกัน
ที่แม่โขงทั้งนอร์เวย์ทั้งทัสมาเนีย
ขาลูก
ทัสมาเนียจะถูกกว่าประมาณ
อะไรลูก
คือ
20-30
รถก็จัดเลยลูก
พวกเนี้ยที่สั่งมาเป็นตัวมันได้เปรียบตรงไหน ฝั่งปลาเขาประกาศที่จอบอก
เค็ม
ยวบใช่ไหม
หวานน้อยครับสองท่านเลย
ตกใจยวบ
ตัวนี้ปลาตุ่น ไปเลยครับ
ผมโทรกลับเลยพี่
ทุกอย่างไปได้หมดแล้วเขาก็เอามาเปลี่ยน
มาเอาปลากลับไปเอาปลาใหม่
แล้วเขาบอกเขาอยู่ปลา
มาแล้วไอ้ปลาที่ผมส่งกลับไปคือเป็นปลาที่หั่นเป็นท่อนไปขาย
เขามารับด้วยใช่ป่ะ
เขามารับเอง
เขาต้องมารับด้วยใช่
มีรถตู้เย็นมารับเองแล้วก็เอาปลาใหม่เคมให้
นี่คือข้อดีที่เราซื้อเป็นตัว แล้วตัวนี้อ่ะนี่คือตัวเดียว
นี่ อย่าง 8 ตัว
ไอ้นี่ก็แพงนะทูน่าแม่งชิ้นแค่นี้600
ถูกต้องพี่
แค่นี้
ผม
รู้
รู้ว่ามันแพงแต่ว่ามัน
รอลงมาอินซี
ทำงานหัวร้านอาหารอยู่หัวแร่ปลามา
ตัวมันใหญ่มากตัวมันขายได้เป็นหมื่นหลายหมื่นเป็นแสน
หลายปี
ตัวก็ไม่ได้ว่าหาง่ายๆเพราะว่า
<laughs>
อ๋อทูน่าตกยาก
เคยทานกาแฟมอคค่าพอตไหมครับ
ไม่ใช่มันอยู่นู่นเลย
ผมเคยแต่ดริฟทำครับ
ยังครับยัง
มันอยู่น้ำลึก
อ๋อ drip ก็อันนี้จะเข้มกว่านิด
แล้วก็แบบว่า
อันนี้เป็นวิธีการทำแบบไหนครับ
น้ำเค็มแล้วก็แบบว่า
เป็นมอคค่าพอตเติมน้ำไว้อยู่ข้างล่างชั้นกลางจะเป็น ชั้นกลางจะเป็นใส่กาแฟลงไป
กาแฟ
อืม
ครับผม
ข้างล่างเป็นน้ำ
พอเดือดแล้วก็พุ่งขึ้นมาผ่าน
อืม ผ่านกาแฟ
ตรงนี้ ครับออก
อ๋อน้ำ
แต่เนื้อ
เป็นกาแฟ
กาแฟมาอยู่ข้างบน
เป็นออกมาเป็นเอสเปรสโซ่
โอ้โห
ครับผม <laughs> เป็นวิธี
ผมไม่เคยรอด
โอ้โห
ทำของชาวยุโรปเมื่อก่อนทหารใช้ครับ
อยู่
แรงมาก
ครับ
เข้าป่าเข้าอะไรกัน
อ๋อเริ่มจากทหารเหรอ
ใช่ใช่เริ่มจากทหารก่อนครับ
แย่
รู้จักกินแต่ไม่รู้จัก
ใหญ่ตัน
มันเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับกาแฟยุคนั้นกาแฟแพง
มันให้คนละฟิลไก่นี่เลย
อืม
แล้วก็หลากหลายมาจนประชาชนยุโรปทำกันกินเอง
ต้องหาเยอะ
ในครัวเรือน
นี่แต่นี้
ก็เป็นการใช้ไอน้ำ
แล้วมันก็หายไปสักพักหนึ่งจนที่กาแฟแรงดันมันมาครับ
ปลายถังมัน ถ้ามันไม่ได้ตอน
กาแฟที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ
ใช้เครื่องครับ
ใช้เครื่องนะครับ
รถถ้าไม่ออกเป็น
ไฟฟ้าแต่ตัวนี้มันก็ไม่มีไฟฟ้าใช้แก๊สอย่างเดียว
แรงมากอะนะ
ต้องทำสุกเท่านั้นส่งถังงั้น
พูด
อืม
ไม่ได้ ที่ก็ไม่ใหญ่
เอามาแล้วครับ
อ๋อนี่มันก็จะเริ่ม
อ่า
ขึ้นเริ่ม
จะกลายมาเป็นใช่ใช่
มาแล้วครับ น้ำกาแฟ มาจากแรงดันไอนะไอน้ำ
เออ
อือหือ
ไป
ถ้าพี่มีเวลาวันหลังผมนั่งบดเมล็ดให้สดๆเลย ต้มเลย
ครับ
รู้สึกเหมือนอยู่ในยุคทหารแบบอยู่ในป่านะอยู่ในป่า
<laughs> ต้มกองไฟกันคนละแก้วคนละแก้วกันพี่
อ่าอารมณ์ได้เลย
แล้วผมก็สร้างบรรยากาศหนึ่งก็แค่แคมป์มาด้วยไปด้วยในตัว
ช่วงนี้โควิดนะครับ
ใช่
ไม่ค่อยได้ออกแคมป์
<laughs> เลยเอาแคมป์มาให้พี่กันข้างถนนเลย
อ่า
วานเราขับรถไฟฟ้า ไอ้หินมันไปแปลงไก่
แคมป์ผมก็นานๆผมก็ไปเที่ยวที
ใช่พี่ต้องแคมป์เนอะ
เดี๋ยวนี้คนนิยม เมื่อก่อนไม่เท่าไหร่
ใช่
วิ่งได้100
เมื่อก่อน
อืม
ยังน้อยๆอยู่ตอนนี้พอโควิดมาก็เลย ช่วยได้คือเที่ยวแบบไกลๆกันหน่อย
<laughs> อ่ามันฟุกฟุกฟุก
อันนี้ใกล้ๆจะหมดครับ วาวจะดัง
อืม
จะเตือนเราให้ปิดนะเดี๋ยวก็ช็อก <laughs> อะไรประมาณนั้น
อืม เอ้ย
นี่ก็เป่าดับแก๊สได้ครับ หอมไหมพี่
อันนี้ขนาดสองแก้วครับ
อ่าใช่ครับ6 คัพ แก้วหนึ่งจะใช้ขนาด3 คัพ3 คัพ2บวกคูณ2เป็น6จะเป็น2แก้วเพราะเราจะใช้น้ำกาแฟทั้งหมดประมาณแก้วละ6 ออนซ์
อ่า
ครับผม
ก็ตัดนี่เลยยังไม่ผมกลับไป
เราต้องออกไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้ว
อืมข้างล่างเป็นน้ำผึ้ง
ครับ
ชื่อเมนูอะไรนะครับ
Black Honey เย็นครับ
เคยต้องแดดจี้
อืม
แบล็คฮันนี่เย็น
ถ้าเราอยู่เฉยๆแดดจี้ร้อน
อืม
แล้ว
กาแฟดำใส่น้ำผึ้ง
ครับ
อืม
จะให้ชุ่มๆคอหน่อย
ร้อนสูงมาก
อืม
กาแฟตัวนี้ มันพวกนี้จะไม่ค่อยบีบหัวใจเหมือนเครื่องครับพี่มันจะไม่ตุบตุบ
อืม
อืม
ตุบอะไรอย่างเงี้ยกินได้สบายทั้งวันเหมือนน้ำผลไม้ เปรียบเสมือนกาแฟก็คือผลไม้อย่างหนึ่งครับ
อืม
ขับรถเนี่ย
คงไม่ต้องยุ่งยากเหมือนแรงดันน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขากินกันมา เป็นร้อยปีแล้วอะ
ดีอ่ะ
อืม
ได้อ่ะ
ผมว่ามันไม่น่าจะยุ่งยากขนาดนั้น การกินกาแฟก็แก้วหนึ่ง
อ๋อ
ใส่ถุงไหมครับพี่
ไม่ต้องอะไรมั้ง
นั่งนั่งกินแน่
ได้เลย เชิญนั่งก่อน
นั่งเล่นกัน
นั่งเล่นก่อน
หนึ่งแก้วก่อนครับ
อ่า พิจิตร มีจุด แคมปิ้งให้ แฟริมหนน
รบกวนเช็คอินได้เลยนะครับพี่เป็นประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
ขายไม่แพงด้วยถูกกว่าเซเว่น
ครับ เพราะผมไม่เสียค่าที่ครับพี่ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องขายแพงอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไม่ต้องการยอดตูมตามแต่ก็ได้ให้มีกำไรบ้างครับ
ครับ อ่าดำปิดเลย
สองแก้วใช่ไหมครับพี่
อืม
แก้วละ40 บาท
รสชาติดีครับหอม
หอมไหมพี่ กาแฟมาจากทางเหนือเลยแล้วก็ผมก็ อย่างว่าถ้าพี่มีเวลาผมบดให้สดเลย พรุ่งนี้เช้าก็เลยผมที่บ้านก็คือ
รสชาติดีครับ
กาแฟพวกนี้มัน